ในที่สุดผมก็ได้กลับมา ผมก็ได้กลับมาถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ผมไม่ได้ถ่ายมานาน เอาไปกันเลย แต่วันวันพิเศษเพราะผมเคยเพราะผมจะเล่นสนาม เอ้ยไม่ใช่ Strongest Battleground แล้ววันนี้มันก็มาถึงเออผมได้เล่นมันมาแล้ว ส่วนผมก็ไม่ได้เติมอะ ผมเป็น ผมเป็นประเภทคนที่แบบชอบซ้ำศพอะ แล้วก็ชอบเป็นคนปะ เป็นคนปา ปาถังขยะ นี่อะไร แหลกอะ อุ้ยกดดาวบอคอมโบ เว้ย ไม่ค่อยได้เลยได้คนเดียวก็เหมือนกัน อีนี่ แล้วก็กดไม่ได้อีกแล้วไม่เหลือแล้ว ไม่ใช่ไปเรื่องดูไป โอ้ยนี่ เก๋อะ เราไม่โดน เอ้ากด skill สามไม่ติดเลย กด skill สามไม่ติดอ่ะ คือพูดจริงนะเว้ยกด skill สามไม่ติดคือจะไม่ยุ่งกับอีตัวนั้นอีกตลอดกาลเลย เวลาไม่ได้ถ่ายคลิปมันจะมีกากแต่ทำไมเวลาถ่ายคลิปมันกากจังวะ ความเกลียดอันติอยู่อีนี่ ตีริวฉันอย่างเงี้ย อย่าวอร์มโอ้โง่โง่คอมโบ อืม โอ้ เฮ้ย มันออกแล้วเว้ย ไม่โดนได้ไง เฮ้ยกดต่อยไม่ได้สักทีเถอะ คิด อะไร เอ๊ะอะไร อืม มาดิ เรื่อง มาละมาละ จัดถังขยะ หาของเออ เฮ้ยมันหยุดต่อยเอง โอ้ใคร โคตรเดือดอ่ะมีคนเปิด ไม่แตก เดือดจะตาย อ้าว แตกแล้วนะ ก็ ฟิตอัพรอแล้วกัน ไข่แตกแล้ว ต้องจบที่ อะ โอ้ย จะแบบนี้ไปทำไม มันมา โอ้ ไอ้นี่เล่นดีเหรอ เฮ้ย ได้ไง ไอ้นั่นเฮ้ยหยุดบักเสียม ไอ้นี่เล่นเป็นเกาะไว้ก่อนเล่นเป็นไว้ก่อนคืออยากรู้เล่นเป็นไหมก่อนคอมโบอะ เล่นอย่างกากอะ พอหมัดร้ายแรงปุ๊บก็เล่นทีเผลอเลย ได้นะได้นะ ได้นะ สวย อืม เอาบ้าล่ะ เอ้า บี อะไร อะไรของแกล่ะ โอ้ เออ อีนี่ จะวอลคอมโบหรอ วอลคอมโบให้เป็นก่อนไหม ไปโง่ จิบ อีนี่เล่นบล็อกอ่ะ เฮ้ย ได้อีนี่หลายรอบแล้ว บอกแค่นั้นแหละ หลายรอบแล้วแกทำอ่ะ เอาปะ นี่ ก็อะไรอ่ะ โอโมมา ที่นี่อะไร อย่ามาเตรียมอ่ะ กัดออกไปเลย ต่อนะ อ่ามันดิ เฮ้ย นกคุย ฮือมันดิ แกหลายรอบแล้ว มันไม่ควรโดนอ่ะ เฮ้ย กากอะบอส หยุด อีนี่บอส อะไร น่ะกดตีไม่ตี เฮ้ย สมอะ ไม่ไหวแล้ว ตายยัง อย่ากากดิ แป๊บหนึ่งท่านผู้ชม อ้าวอีนี่ได้ได้ได้ งง มันกากอ่ะแต่สมที่เสีย skill ไปอ่ะ เจอเจอมาแล้ว เดี๋ยวไปล้างแขนก่อน อืม ฮะ อืมโอ้ย เล่นก็ไม่เป็นอ่ะ เจอเด็กเล่นไม่เป็นแล้ว กล้าจังวะ ไอ้ใครบอกตัวนี้ฮะใครบอกเรา อีนี่ใช้ปืนร้อนไม่เป็นอ่ะโว้ย เดี๋ยวลอง อยากรู้ถ้าอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยบอสปูอ่ะ บอสปูเล่นเหลือน้อยอ่ะ บอสปู ว้า อืมว้าวรอดเฉย ฮะ ที่ผมไม่ ใช้เทนอสเพราะ มันเป็นแบบนี้แหละ ชอบเกี่ยเอง บ้าบ้า ได้เกรดแล้วนะ มันบะชอบบากสกิลสองอะ แต่ไม่เล่นแล้วนะเว้ย ไม่เจอโดดลงมาเลย นี่อะไรอะไร อะไร อะไร ติด คือมันติดบั๊กแบบเนี้ยผมอยากกลับไปเล่นใหม่ครับมันเองเอง ใช้ไปแล้ว โอ้อย่างไกลเลยเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้แหละมัน รู้สึกว่า